สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันเสาร์ วันนี้ Bolt มีโบนัสนะ13 รอบ 150 บาท ตอนนี้ได้1รอบแล้วนะฮะมาสถานีรถไฟ ไม่รู้จะครบหรือเปล่าแต่น่าจะครบแหละ วันเสาร์คนน่าจะเยอะอยู่ ไปไม่ต้องรอเลยฮะ ตอนนี้เวลา8 โมงนิดๆ8 โมง16เช้านี้ก็เงียบนะทุกคนได้1รอบเลย8 โมงครึ่งแล้ว <coughs> วิธีถอนเงินแบบ ล่วงหน้านะฮะ เข้าไปที่เครดิตผมมีอยู่975กระเป๋าเงินเรา ถอนเงินก่อนกำหนด มีค่าธรรมเนียมอยู่12 บาทต่อครั้งนะฮะ พรุ่งนี้มันก็ตัดยอดแล้วเนี่ยวันอาทิตย์ เงียบเชียบเหลือเกินวันนี้วันเสาร์นะเนี่ยหรือว่ารถเยอะอะคนขับเนี่ยเยอะ ตอนนี้งานที่2ก็มาแล้วนะฮะไปตลาดจริงใจน่าจะโรงแรม ซ้ายมือนี่แหละ ซ้ายมือ โรงแรมนี่แหละครับทุกคน ส่งเรียบร้อยครับทุกคน เช้ามารถก็เยอะเลย ตอนนี้10 โมงแล้วครับทุกคน งานที่4มาส่งที่สนามบิน ซ้ายมือมีขนส่งนะ ขนส่งแล้วก็หมวกแดง น่าจะใช่ ตอนนี้งานที่6แล้วฮะ 10 โมง มีงานไปน้ำตกอีกแล้วทุกคน <laughs> ขับไปขับมาได้ไปน้ำตก ตอนนี้งานที่5 4 5 งานที่6นะทุกคน 10:19 มันเด้งมาเป็นงาน ไปน้ำตกนะ น้ำตกบัวตอง เดี๋ยวผมไปต่อราคาลูกค้าก่อน ตามแอปมัน500กว่าบาทนะ <coughs> ต่อรองต่อรอง ฉันจะต่อรองเธอ โรงแรมนี่แหละ ตอนนี้ก็ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ งานที่6ไป น้ำตก บัวตอง ตอนนี้ 14 นาฬิกา บ่าย 2:30แล้วตอนนี้ กำลังได้6งานอยู่ครับ จะครบไหมเนี่ย วันนี้มันต้อง 13 ถึงจะได้โบนัสนะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ดีนะ ลูกค้าต่อรองง่ายอยู่ ไปกลับอะไรแบบนี้ ครั้งเดียว ต่อครั้งเดียวเอาเลย บางคนก็ยากอยู่นะ ฉันจะไปตามแอปอะไรแบบนี้ ไม่คุ้มหรอก งานที่7มาแล้วฮะ น่าจะไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตหรือเปล่าดูอีกที ใช่แล้วฮะ ไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ต แต่ขวามือ ประตูเชียงใหม่เนี่ยรถติดมากฮะตรงเนี้ย น่าจะ7งานพักก่อนถ้า ไม่ได้เรียกต่อนะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปส่งเซ็นทรัลแอร์พอร์ต ลูกค้ามีไหนเนี่ยแถวๆนี้แหละ ลูกค้าครับผมมาแล้วครับครับครับ
Girl, syempre ngingiti ka sa jowa, mo rin naman.
อืม
Hindi na girl, is parang hindi nag-brush ng isang 2 days, gano'n. Nagulat nga ako kasi gandang-ganda ako dun eh. Pero to siguro that time lang, di ba hindi naman nagagano ng ngipin ng isang araw pa lang?
Oo.
2 days, 3. Di ba, girl?
Oo, naipon na.
Oo, kasi kahit ako minsan sinusubukan ko.
โอเค
72.
Yes. Oh, thank you, thank you. เรียบร้อย Thank you ไปแล้วเรียบร้อย เอายังไงต่อ <laughs> จะ3 โมงแล้ว เข้าไปสนามบินนะ ไม่ดังก็กลับเลย บินดังเลย ปกตินี่มาแถวใกล้นี่ดังนะ สรุปไม่ดังครับทุกคน พลิกบ้านดีกว่า เดี๋ยวรถจะติดแล้วนะ วันนี้มีถนนคนเดินด้วยสอง ดีได้น้ำตกบัวตองมาหนึ่งรอบ ลูกค้าไม่เที่ยวนานด้วย ไว แป๊บเดียว เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน วันนี้ได้7รอบ <laughs> บาย